มาเบิ่งงัวทองอีกหนึ่งตัวครับเป็นงัวสาวทองแรกครับสิเข้าแปดเดือนแล้วครับพี่น้องครับ ความสูงอยู่ที่ร้อยสามสิบแปดครับอยู่กับพ่อว่านคือเก่าครับ โอ้ยสดครับงัวสาวทองแรกครับ สิเข้าแปดเดือนแล้วเด้อครับ สีนี่แดงเข้มครับแดงแมงจีนูนพุ่นละครับพี่น้องครับแต่ว่าบ่แดดครับ พี่ตะบ่แดดแต่ว่างัวนั่นงามครับสีสันนี่ได้หมด เพศกะสีดำดำกกหางก็ใหญ่ๆครับ เชื่องครับเบิ้งเอาลวครับเพราะว่านเก่ายอกยอกอยู่ครับ เชื่องแห้งสาวทองแรก เพราะว่านเพิ่นเปิดไว้ครับพี่น้องครับสองหมื่นเท่าใดเพราะว่าน สองหมื่นห้าพันอุ้ยฝ่าวเด้อพี่น้องฝ่าวเด้อโทรเลยครับโทรเลยครับ อนาคตใกล้ๆครับตัวนี้ครับเพราะว่างัวสาวทองแรกครับ สิให้ลูกได้อีกหลายโตครับ เบิ่งครับนมสีเต่าเด้อน้ำล่างสวยเก็บเล็บขอเท้างาม เล็บบ่เป๋บ่ขี้กัน เล็บโกบดีครับเอา สองหมื่นห้าพันครับพี่น้องครับ ส่งฟรีกับสองร้อยโลคือเก่าครับ บรรยากาศช่วงฝนตกครับ คุณน่ะ ฝนลิ้นเป็นอย่างเลยครับทางบ้านน้องแสงครับ หูดีเพราะว่าแง่งหนามาให้เบิ่งเนี่ย หนางัวหนางัวเออคุณครับพี่น้องงามเด้เขาก็งามกระบาลก็สวย จมูกก็ดำดีบ่ฉีกบ่แหวงครับ นิสัยดีบ่ดื้อบ่ซนดอกครับหูดี เกาได้จับได้ครับทุกสัดส่วนครับ โอ้ยกันแดดแห่งสีงามครับพี่น้องครับสีครับ เบิ่งเอาโลดครับแมงจีนูนครับ จีนูนคังบ่สีแดงแดงซ้ำๆนั่น สองหมื่นหาเท่านั้นงัวสิเขาแปดเดือนครับ ประกันท้องเด้อสาวท้องแรก สมพอช็อกโกแลตอย่างดี เพิ่นสมพอดีนะครับช็อกโกแลตครับเพราะว่านว่าครับ รายละเอียดก็โทรหาพ่อว่านอีกที่นึงก็ได้ครับพี่น้องครับ พูดคุยต่อรองกับพ่อว่านเบิ้งครับ ถ้าได้กันบ่าวตึงก็สิเป็นคนจัดส่งให้ครับ ครับกินยาดีเด้อครับกินยาเล่มยาเป็นครับ เล่มยาเป็นอยู่ครับพี่น้องครับบนว่าถ้าจะเกี่ยวให้เด้ เล่มเองก็เป็นอยู่เด้ครับ พุ่นน่ะ อ้าวนาซื้อของเพิ่นอยู่เด้ครับเบิ่งแน่ โอ้โกกหางใหญ่แห้ง ง้อสิใหญ่ไปนาครับ สมพอช็อกโกแลตอย่างดี สีแดงสดๆ สนใจโทรมาเด้อคุณพ่อคุณแม่ครับผู้เฒ่าผู้แก่ก็คือสิเลี้ยงได้ดอกเพราะว่าเพิ่นฮู้ ฮู้อยู่ครับบ่ดื้อบ่ซนดอกครับ เพราะว่าคัดงัวมานี่บ่หาตัวดื้อตัวซนดอกหาแต่ตัวฮู้ๆมาให้พี่น้องได้เลี้ยงครับ งัวบ่ฮู้นี่งัว ซนเฮาสิบ่เอาเลยครับ คัดงัวให้พี่น้องอย่างดี ต้องผ่านมือพ่อว่านก่อนครับจังสิปล่อยให้พี่น้อง ว่าดื้อว่าซนบ่เฮาก็สิเบิ่งงัวซะก่อน นี่ครับ เล็บเลิบดีเบิดครับ อุ้ยท้องอ่างใหญ่ๆครับ สิเข้าแปดเดือนครับสมกับพอช็อกโกแลตครับ โอ้ครับแม่นแดดนี่สีก็แม่นสีเจ็บกว่านี้ครับสีครับ ตอนนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ แดงฉ่ำๆเลยครับ เอ้ายืนก็งามให้ก็งัวประกวดบัดนี้ สองหมื่นหาเด้อพี่น้องสนใจโทรหาพ่อว่านนะครับ ความสูงเกือบร้อยสี่สิบครับร้อยสามสิบแปดครับ พ่อว่านวัดให้ย่างดีครับพี่น้องครับ นี่ครับหน้าตาครับ งัวงามอยู่เด้อครับงัวงามอยู่ครับ ไปหางัวทองนิสัยดีแล้วก็งัวสาวทองแรกอะโทรมาครับหาพ่อว่านได้ครับ พิกัดเพิ่นอยู่บ้านหนองแสงครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ โอ้ยหูหูหู หาแนวนี้ไปเลี้ยงพี่น้องพุ่นน่ะยืนก็งามขาเหยียดชิงนิ่งเลยบัดนี้ จัดท่าได้สวยงามมากเลยครับ โอ้ยอากาศดีแห้งครับพี่น้องมื้อนี้ครับ ฝนตกทั่วทุกภาคเลย พุ่นน่ะ อาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับบ่าวตึงสิเปียกแล้วครับตกไปตกมาครับ ขอบคุณทุกท่านครับเข้ามาติดตามรับชมเด้อครับเด้อ เห็นคลิปนี้แล้วก็ฝากโทรหาพ่อว่านครับ สวัสดีครับผม